พี่น้องมื้อนี้แม่จะมานำเสนอมะเฟืองจ้า มะเฟืองเด้อค่ะเด้อ เป็นผลไม้โบราณจ้า ผลไม้บ้านบ้านดั้งเดิมเด้อพี่น้อง มีรสเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ เราก็จะกินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้าวคั่วค่ะ คั่วเอง หอมแดงค่ะ หอมหอมพี่น้อง นี่หน่วยเขาค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานเนาะค่ะเนาะ กินมากิน แจ่ว ใส่ปลาร้าใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ คั่ว คั่วเอง เป็นน้ำจิ้มยั่วยั่วพี่น้องค่ะ หอมแดงค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม มาค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ <laughs> น่ากินมากเลยค่ะพี่น้องเคยกินบ่ รสชาติเปรี้ยวๆเนาะค่ะเนาะ หน่วยของเขา เป็นผลไม้พื้นบ้าน มาเด้อค่ะยั่วยั่วค่ะ เบิ่งจ้าแม่คน คนๆเลยค่ะ อืม ผลไม้พื้นบ้านเคยกินบ่ค่ะพี่น้องมาเด้อ ยั่วยั่วค่ะยั่วยั่ว ผลไม้พื้นบ้าน อืม ตักยั่วยั่วเป็นสตาร์ดาวค่ะเห็นบ่ <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ พามากินมะเฟืองค่ะ กับน้ำจิ้มเนาะพี่น้องข้าวคั่ว น้ำจิ้มข้าวคั่วบ้านบ้านเราเนาะค่ะเนาะ หอมแดงค่ะ ใส่ปลาร้าหอมหอมค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ทุกกำลังใจค่ะ ทุกคอมเมนต์ พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองกันเด้อค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า